สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายอ้อยจะมาเฮ็ดกบยัดใส้เด้อจ้า เฮามาเบิ่งส่วนผสมกันเลย ก็มีกบ ยายอ้อยซื้อมากิโลครึ่งจ้า ให้ทางร้านเพิ่นลอกหนังออกเรียบร้อย แล้วก็มาล้างทำความสะอาดเรียบร้อย มีชูรส รสดี กะทิ เกลือจ้ะ หอมแดง กระเทียม พริกแห้ง ใบกะเพรา ใบมะกรูด ตะไคร้ ข่าจ้ะ ยายอ้อยใส่ขมิ้นนำจ้ะนิดหนึ่ง เฮาก็เอากบมาตัดขาออกจ้ะ ตัดออก เฮาก็จะเอาไปสับกับเนื้อกบ เพื่อว่าเฮาจะเอามายัดใส่กบจ้ะ เฮาจะตัดให้เหลือประมาณนี้จ้ะ นี่เฮาก็จะเอาสับจ้ะ สับเนื้อกบ เอาไว้ยัดใส่ เฮาก็จะสับให้ละเอียดจ้ะ สับเนื้อกบละเอียดแล้ว เฮาก็เอาพักไว้จ้ะ เดี๋ยวเฮาไปตำเครื่องแกง ก็ใส่พริกลงไปก่อนจ้ะ พริกมันตำละเอียดยาก ใส่เกลือลงไปนำจ้ะ จะได้ตำง่าย เฮาก็จะตำให้ละเอียดจ้ะ ใส่ข่า ใส่ตะไคร้ เฮาตำอันที่มันตำยากก่อน ที่มันละเอียดยาก เอาลงตำก่อน ใส่กระเทียมลงไปจ้า หอมแดง ตามด้วยขมิ้นจ้า เสร็จแล้วก็ใส่ใบบักหูด ใบกะเพราจ้า ตำให้เข้ากัน ตำพริกแกงละเอียดแล้ว ยายอ้อยก็เปลี่ยนครกจ้า มาใส่ครกใหญ่ แล้วก็เอาเนื้อกบลงมาตำให้เข้ากันกับพริกแกง แล้วก็มาปรุงเลยจ้า ใส่เกลือจ้า ชูรสจ้า รสดีจ้า น้ำกะทิจ้า กะทินี่ใส่เพื่อให้มันหอมจ้า เราจะบ่ใส่หลาย ใส่ 2 ช้อนพอ แล้วก็ตำส่วนผสมให้เข้ากัน เราตำส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว เราก็ตักออกมาพักไว้ เราจะมายัดไส้กันเลยจ้า กบเฮาทั้งหมดห้าโตจ้ะ ยายอ้อยจะเอาเกลือโรยโตกบก่อน โตกบด้านนอกเฮาจะมีรสชาติจ้ะ มันจะได้มีรสชาติ เฮาก็จะมายัดใส่กันเลยจ้ะ เฮายัดใส่ให้มันเต็มตัวกบจ้ะ กบยัดใส้เฮาก็เสร็จเรียบร้อยจ้า ได้ทั้งหมดห้าโต เดี๋ยวเฮาจะเอาไปย่างจ้า ก็เอากบขึ้นย่างจ้า เฮาย่างไฟอ่อนๆ เด้อจ้า เฮาจะเอาขี้เถ้ากบ ย่างเตาถ่าน ยายอ้อยจะย่างชั่วโมงหนึ่งจ้า เพราะว่ากบเฮาโตใหญ่ ย่างมาสักพักหนึ่งแล้ว ยายอ้อยก็จะเอากะทิมาทาจ้า เพื่อว่าบ่ให้เนื้อกบเฮามันแห้ง กบเฮาก็ใกล้จะสุกแล้วจ้า กลับอีกครั้งหนึ่งก็สุกแล้ว เฮาย่างกบมาครบเวลา 1 ชั่วโมงแล้วจ้า กบเฮาก็สุกแล้ว เฮาก็เอาออกจากเตาเลย เสร็จเรียบร้อยจ้า กบยัดไส้